มันจังดก ครึ้มคือฝนสิตกบ่แดดมื้อนี้ บ่แดด เปิดน้ำก็บ่ได้ บ่ไหล บ่แดดได้ ได้ปลูกบักเขือเด้ ย้ายไป อ้อ พุ่นน่ะ มันทั่วใกล้จะสิบ่ได้ค้างแล้ว ในโลดเจ้าเข้าไปตัดเอาไม้ไผ่เด้อ
โอ้ย ไปสิล่ะ
ไม้ไผ่นำพ่อใหญ่ตีแหม
โอ้ย บ่กล้าไปเอาเพิ่น
บ่กล้าเลย เขาสิไปบอกเพิ่นดอก
บอกคือหมาบอกอะไร บอกแล้วจังไปตัด
ก็สิไปบอก ก็ไปตัดไว้ คือบอกพงนี่ หาคนมาแก่ แก่มา มันสิยากอีหยัง เฮ็ดยากมันก็ยาก ก็เฮ็ดง่ายๆแหม พงมันเอาไว้เกือบเป็นกอพุ่นแหม ให้ยายไปแก่มาแหม โอ้ย มันตัดมาบักหลายเด้
มันเป็นบั้งใช่ไหม
ฮะ
มันเป็นบั้งเหรอ
เป็นหยังไงมันเป็นโลด เพราะตอนนั้นเป็น